รู้ไหมสาเหตุที่ทำให้คุณขาดทุน ในหลักทางจิตวิทยา เดี๋ยวนาจะมาบอกว่ามันมีสาเหตุอะไรบ้างนะคะ เวลาคุณเทรดแล้วมันเทรดยังไงก็ขาดทุน ต่อให้คุณมีความรู้เยอะแยะมากมายยังไงคุณก็ยังคงขาดทุนอยู่ดี ข้อที่1สักแต่ว่าให้มันง่ายไว้ก่อน เอาง่ายไว้ก่อน ง่ายไว้ก่อนคืออะไร คือเวลาที่คุณจะวิเคราะห์กราฟหนึ่ง คุณจะลงการเทรดลงสนามไปเนี่ย สักไม้หนึ่งเนี่ย คุณวิเคราะห์อะไรบ้าง ขอให้คุณมีความรู้มากมายนะคะ แต่เวลาคุณวิเคราะห์คุณเอาง่ายเข้าว่าดูจุดเดียวพอจบ อาจจะดู indicator ยึด indicator สักตัวหนึ่ง แล้วคุณก็ทำการเทรดเลย เปิดไม้เลย อย่างเงี้ย ข้อที่2ยึดหลักแบบ กลัวขาดทุนอะ อาการกลัวขาดทุนนี่แหละ มันจะทำให้คุณขาดทุน เพราะอะไร เพราะว่ามันถึงจุดที่คุณจะต้องออก แต่คุณไม่ออก และคุณก็ไม่ออกมันด้วย ไม่ขาย ไม่ขาดทุน ถ้าตลาดมันเป็นเทรนขาลงแล้ว ไม่ขายไม่ขาดทุนจริงเหรอ ข้อที่3 ข้อ3นี่เด็ดมาก คิดว่ากูเหมือนจะแบบเหมือน ถูกหวยอะเหมือนแบบอาการแบบไม้เนี้ย เข้าไปปุ๊บจะรวยไม้นี้แหละ ไม้เนี้ยกูรวยแน่เนี่ย ไม้เนี้ยตื่นมากูแบบ กูชนะเลยกูรวยเลย ข้อที่4คุณรู้อะ ว่าอะไรมันทำแล้วดี อะไรมันเป็นสิ่งที่ทำแล้วมันดีกับตัวคุณเองอะ แต่คุณแม่งไม่ทำเว้ย <laughs> เนี่ยแหละคือหลักจิตวิทยาที่รู้ว่าอะไรมันดีแต่ไม่ทำไง คืออะไร อย่างเช่นการรู้ว่าฉันจะต้องมีความรู้นะ ฉันจะต้องศึกษานะ ฉันจะต้องใช้เวลากับมันนะ รู้หมด ดีชั่วรู้หมด แต่ไม่ทำค่ะ